สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กันสิพามาหาปลาเนาะครับเนาะ
กินเหล่าเลียน
ไปเบิ้งครับจับปลามือเปล่าสิได้บ่ได้ครับ
ทางหนึ่ง
ไปเบิ้งกันเลยครับ
ไม่ใช่
ทีมงานครับ
เสียดาวสัก
มาแก้หนาวเอ้า
ครับสวัสดีครับผม
นี่ครับบรรยากาศครับ
ที่เก่าเหรอครับ
คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ครับ
ไอ้หนาวกิน
แก้หนาวก่อนขั้นแรกอะ
สวัสดีครับ
บักหัวแดงครับ
แกน้ำแกน้ำครับ
แก้หนาวแก้หนาว มาติดตามกันครับว่าจะได้บ่ได้ครับปลาครับมื้อนี้ครับจับปลาด้วยมือเปล่านะครับเนาะ
ลุยบังครับลุยบังเดี๋ยวข้าวครับลุยบัง เดี๋ยวมีบอกว่า
ลึกมันลึกลงไปลงไปดอกวิถ่ายอยู่นี่
เย็นไข่แล้วทีนี้
เย็นไข่
น้ำยังไม่โดนเลยชิ
โอ้โหเย็นเลย
สุนบ่
โอ้โหเย็น
กระสุนแล้วท่านบักนึงอ่ะ เชียงปลานินบ่ โอ้จัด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  ฮะ ย่างขอฟังไปเรื่อยๆ เป็นไงชี้เจอยัง ยังไม่เจอเหรอลุ้นต่อไปลุ้นต่อไป ลุ้นน้ำกันครับจะได้บ่ได้โตครับ ลุ้นยังลุ้นยัง ลุ้นแล้วนี่นี่นี่ปลาตัวนึงอยู่นี่ทางหน้าเขานี่ มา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  บอลนี่นะบอลนี่นะ นี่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 ปลาอยู่นี่บอลอยู่นี่มามามา ดันมาดันมา โอ้โหศูนย์ ปลาคักๆทางไหน มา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 บุมาแล้วพี่น้องลัวลัวลัวมาแล้วคนหาปลาครับ เข้ามานี่บ่ ดันมาดันมา พอบ่พอยัง เดี๋ยวมาแล้วก็บอกหัวแดงมาแล้วก็บอกหัวแดงมันเบิ่งกันมาแล้ว เบิ่งหัวแดงกันมาแล้ว โอ้ มามาดันมาเรื่อยๆ โอเคเราท่านบักนึงอะทางไหน เห็นบ่ ไปพุ่นดักดักดักทางนั้นจอดนิกนิก เฮ้ยทางนี้ ไอ้ชี้มาทางนั้นทางนั้น เน็กเน็กมาย้อนมาหน่อยเน็ก
มันเลิกว่าน้ำเลิกว่า
ง่ายไม้ครับพี่น้องไม้นี่บกเขาทา น้ำลึกพร้อมครับ ซุนอยู่คนละตัวสองตัว ไม่ได้ตัวจ้อย ง่ายไหมง่ายไหมไปไปไปง่ายไหม เล่นเล่นเป็นฝูงเลยเมื่อกี้นะ นะนะนะไปไปเห็นบ่เห็นบ่ อุ้มไปเลย โอ้น้ำใสดีใช่ปะ นี่เนี่ยอุ้มนี่เหรอจ๊ะ เออเออ นี่เป็นฝูงเลยเมื่อกี้นะ เอออุ้มมันก็ออกอุ้มทั้งหลังหมดเลย มันนั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่โอ้แบบไปแล้วบุระ ไปแล้วบุระ นี่นี่อุ้มเนี่ยเอาอุ้มนี่ก่อนดูฟังดูมีบ่เดี๋ยวตัวบ่ โอ้ เดี๋ยวมันไปด้วยนะ บอกให้ลงไปเนี่ยบอกให้กูเนี่ย เดี๋ยวให้มันคุ้นก่อน โอ้มีแต่ปองปลามีแต่แขกปลาหาหาหา พ่อพ่อตัวบ่ โอ้เขียงปลาไม่เพียไหม ใส่เบ็ดมาใส่เบ็ดมาหลังมาใส่เบ็ด โอ้พี่น้องเอ้ยไม่ได้เหียบหรอก มาสาธิตอันเอาชีวิตรอดยังบ่รอดอยู่ตอนนี้ <laughs> ตาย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  น้ำมันไหลอยู่ครับ ปลายังบ่ท่อน โอ้ มีแต่ลูกปลากระบอกเต็มเลยเนาะ ได้ เอาได้แล้วได้แล้วครับลูกน้องได้แล้ว
มาแล้ว นี่นี่นี่ ไปกำยันแล้วล่ะถ้าเจ้าจับก็จับ
ถุงบอกเอ็นเอ็นเอาเขาถุงมาใส่
นี่
เอ็นเอาถุงมา เอาถุงถุงถุงอาชี
ไอ้จอดหำรู้ไหมหำตัวเลย
อาชี
จอดเอาไว้นี่
เอาถุงมา
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
เฮ้ยอีกรถมีมีต่ำอีกแล้ว
โอเคไหมเอาไป
ถึงว่ามาดิถึงว่า
เชี่ยถุงมาแล้วลูก
ถึงว่ามาดิ
บอกแล้วพี่น้อง
เฮ้ย ไหนครับพี่น้องอีไหน
อย่าหาวมาดิอย่าหาวอย่า
จะหาเฮ้ยห้องกระต่ำอยู่เมื่อกี้นะ
ส้นตีนข่อยไหม
เออห้องกระต่ำอยู่
ถึงว่าถึงว่าตอดสายเสียกอีเด้บวย
นี่นี่
ไหนวะ
ทีเด็ดครับพี่น้อง เฮ้ย
ที่ถุงอาชี เอาถุงแยงมา
สุดยอดแล้วครับเขาได้เซียนโม่เลยครับโอ้ย
สุดยอดครับเนี่ย
นี่ครับจับปลามือเปล่าอีดีนะครับพี่น้องโอ้ยอย่าพอว่าได้ให้มันเข้าถุงก่อน <laughs> ถุงมาถุงมา ให้เข้าถุงก่อน
แท็กทีมวะ โอ้ย
อ่าครับพูดถือถุงครับพูดถือถุง ฮะ เราไปหันละนะ
ผู้ใดได้อะ
งมนี่จับซ้อยกัน
ไอ้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
รัดรัดใจกันเลยเมื่อกี้ก็เหยียบไปหัวปากแกนี่ไหม
เฮ้ยมีมีอยู่หรอกปลา
ให้มันต่ำตีนห้องเขาจะดินให้ห้องมือค่อยๆลูก
เอ้ยเข้าถุงแล้วครับนี่ครับไอ้รอบตัวนึง สุดยอดโอ้โหคุยแล้ว เปิดหนังฤดูกาลครับ
แน่นอนแน่นอน
เอาหาหาตัวหาตัว หาหา ตาม ตามเสียคนอยู่นี่ละ เมื่อกี้กูตามตัวนึงเมื่อกี้นะ สุดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังไหมฟังไหม จับเองจับเองอยู่บ่ไปไปหุ่นไปหุ่นตัวนี้ตัวนั้น
ไปทางไหน ออกนอกพลไพเราไปไปแล้ว
ตัวนั้นไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรับกันรับรับรับ
นี่นี่นี่มือมือ
เรียบร้อย
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วนี่ที่เด็ดครับที่ จับปลามือเปล่านี่ นี่ จับปลามือเปล่าครับ
ต้องรัดกัน
นี่ครับนี่นี่ได้อีกแล้วครับตัวที่สองครับ
ไงครับ
ตัวที่
พุ่มนี่พุ่มนี่เอาไหมเอาไหมพุ่มนี่
เฮ้ยกูบอกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวใครจะวัดต้องกัน
กูบอกให้มาที่สอง เฮ้ย
นี่อย่าเพิ่งปล่อยเฮ้ย
เฮ้ยตัวที่สองครับตัวที่สองครับพี่น้อง
หนาวเลยเนี่ย
รวยลายไปไหม ว่าสิรูปหัวมันก่อนไหม
นี่ตัวที่สองครับเซ็ต
ผมเบิ้ล
ฉี่อยาก
อย่าลงอย่าลงมานะเข้ารถนะ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ไม่ไม่ไม่พอแล้วอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอย่าลงมา
หาหาหาอีกต่อไปครับ เขาก็ตำเมื่อกี้นะ
แล้วไอ้ไอ้หน้าเขา
ปล่อยยัง
หาจอดหาจอดปีนี้หาอยู่นี่เดี๋ยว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 ทำหัวไอ้จอดคอยจับเอง
อยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่โอ้บ่
บอลเหลียครับ
ไอ้อีกแล้วครับ
บอลเหลียครับบอลเหลีย
อย่าปักไง เดี๋ยวอยู่นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ครับนี่ครับมาอีกแล้วครับโอ้ย
อี
นี่ครับ จับปลามือเปล่าครับจับปลามือเปล่า โอ้ได้กินอยู่ครับปลาตัวงาม เจียวเจียวเจียวครับนี่ครับ ได้จากตัวแล้ว
กี่หรอไหม
โอ้สี่ตัวแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
สุดยอดครับ ผมเป็นคนไทยแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอา ไทยชิปหมู เดี๋ยวนะ พอทำได้ตัวโอ้ยน่าได้แล้วครับ นี่เบาหนะครับเบาหนะได้แล้ว
โคราชส่งเข้าประกวดครับ
โคราชส่งเข้าประกวด คนคนเก่ายังไม่ได้จักตัว
ไว้จับไป
ยังไงจับน้ำมูเลยเนี่ย
ผมนะ
โอ้ปลุกปลุกปลุก วิ่งว่ะไม่เร็วเร็วจับอะไรดอก นี่มันลอยออกไปเลยนี่
จับจับถุงถุงกันเลย
มันลอยออกไปแล้ว บักปลาดุกว่ะ
เออหัวซักลงเลยบ่นี่ใส่ถุงครับใส่ถุงครับ ช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกัน เอา เอาผมนี่ครับวิธีการจับครับพี่น้องมาเบิ้ง จับปลามือเปล่าครับ ค่อยๆออก ทำบ่ ลวงละ เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
ไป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 เอาดีละ
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาต่ำแล้วเขาต่ำแล้ว
ตัวเดียวกันนี่ละ
จับไปตัว
ไปไม่แห้งหรอกไปไม่แห้งปลาตัวนี้
เป็นตัวเมื่อกี้นะ ปักมือเขาปะ ไปมามาเด้อ เอาได้อีกแล้วครับพี่น้องเอานี่
ทีเด็ดครับ
จับปลามือเปล่าครับ ได้อีกแล้วไป ได้อีกตัวแล้วครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะ ตัวที่ห้าแล้วบ่เอา
เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยกับมัน
ตัวตัวที่ห้าแล้วครับ
น้ำมันไหลชื่อตอนนี้
มันหนาว
นี่ครับได้ปลานิ้นหอดปลานิ้นครับพี่น้อง ปลานิ้นปลานิ้นปลานิ้นมาตัวทำปลาก้าวรถ เอาจับอีก ออกเจ้าบ่ ไอ้บุ้มออกไปนอกรถ เอาตัวนี้ เอาเอาอุ้มนี่มาเนี่ย
ตัวซ้ำกันหมดเลยป่า
หมาเป็นตัวงาม
ปลารุ่นเดียวกันหมดเลย
เอาอะไรใส่กัน
นี่นี่เขานี่เขานี่แรกง่ายครับตัวแรก
พัน
ได้นะ
ไปเอา
เราต้องมาตัดดี
นี่มันกระสุนหมดแล้ว
มันปั๊มเลี้ยงมาเนี่ยที่นี่เลย
ทำไม่ได้
ที่นี่มัน
เลี้ยงได้ หา หมุนออกไป
มันมาทำ
เนี่ยเห็นดิ
ใหญ่พัดใหญ่พัด
ได้ปะ
ไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลัง
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว อ๋อ
ไอ้
นั่นน่ะ
มีแต่แมว อุ้ยปลาข้างปลาตัวแม่
มาหำแล้ว
นี่แหละเขาว่าน้องปลาข้าพำ
เฮ้ยเอาเอาใส่
ต้องใช้ตัวใดตัวตัวนึงเองเลย
หำกูหำกูโอ้ยหาฉบับเลยหำกูไหม เอาได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เฮ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
สุดสามตัวแล้วตัวนี้แล้วตัวมันออกมาตัวนี้
เฮ้ยได้การได้การได้การ
มันน่าจะสั้นเลย
สั่นสู้สั่นเลยมันหนาว
โอ้มึงเต้นตัวครับมีตัวงามครับป๋าครับโอ้ตัวใหญ่อยู่เลยครับ
สุดสองตัวเลยว่าตัวนึงออกมานี่ตัวนึงแล่นที่แล่นไปทางนั้น
นี่อ่ะ วิธีการหาครับเอาหา
นำเหลือไพ่นำ
บวกบวกไพ่หรอก หนัก พอปะเห็นยังตัว ไป
มันออกเลยมันออกมือทั้งมันต่ำมันแม่นแม่น
เขาอุ้มนี่เขาอุ้มนี่ไปหาอุ้มนี่ด้วย ใหญ่อุ้มใหญ่อุ้ม
เขาไปขอใช้ที่วันหรอ
เออ
แล่นมา
จับมือเป้าแล้วครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูครับบรรยากาศครับ เห็นตัวปะ
ตามปลาผูกไว้แล้ว แต่ว่าข้ากระไต่สั้น
คันกระต่ายสั้นแต่ละคนเฮ้ย
โอ้ยกี่มันดิ้นแหละ
เดี๋ยวตะกี้อุ่น
มันแย่ว่ามันซ้ำมือ
พอยังเห็นยัง
หนึ่งสองสาม
ยังได้อีกแล้วบ่
ไอ้กูมูเลยล่ะ
โอ้ โอ้ย นี่ ที่เด็ดครับจับนะ
บักปุ้ยมึงเบิ้ง
เฮ้ยมึงได้ก้อนมึงได้ก้อน
มึงเตรียมหลังมึงไว้เตรียมหลังมึงไว้ว่ากูฟักใส่หลังอ่ะ
จับเอามือปอด้วยนี่ เฮ้ย
โอ้ตีออก
ดีถุงดีๆเอาให้ได้ถุงก็ไม่ค่อยได้ปะ ให้เขาถุงก้อนค่อยว่าได้อย่าเฝ้าว่าได้เออจังเสีย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
มัดดีๆมัด
มามามาหาน้ำกันครับนี่ละหาหาหาไปไหนนะพ่อน้อง เอาหาอีกหาอีก เฮ้ย หนาวหนาวหนาว นี่ครับผลงานครับ ผลงานที่ได้มือนี้ครับ ที่ได้เดินทางกลับครับมันหนาวครับ แต่ละคนสั่นล่ะ <laughs> คุ้มค่าหนาววะ เอาคุ้มค่าหนาวอยู่ เป็นไงบรรยากาศ
มันนักดิ
<laughs> มันหนักดิเอามือนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผู้ใดที่เขามาเบิ้งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่ครับผลงานที่ได้มือนี้นะครับจับปลาด้วยมือเปล่าครับ ฝากกดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ